โกนเกิดปีไก่ถอมตั้งในค้าลาวอ้างมรณะเข้าเต็งจูจตามีลาวคุณเลือนเข้ามาอยู่ในจูจตามีจุกลับไหลหลังถังมาจูจตาเฮอเฮื่งเปิ่เสืป๊ะจางหิบติดจันต้อตั้งในเฮอเนี่ยติดจันเอาไว้ก็จางเตเให้เธอเปลี่ยนการแล้วก็เลยทบลองออกมาไล ก็ว่าในปีนี้มีลาวอ้างมาราณะเขามาติงจูจตาาลาวซุ้มเงินเอ่าเฮเธอมีเงินนำ้ำเกวยไปอยู่หลียบย้อมหล่ำรองนะฮะเตระยฟ้างอย่าปล่อยเธอเกิดยอกะคือจับตั้งเปยนก็ว่าจางตีเปลี่ยนเฮาแห้งไยโดยเลยฟ้างมิโยภูอ่อำวังลีหลักล้อมเฮ็ดให้หลับหลังเฮานะ อย่าโลภใคร,ร,รอองเรรอองินคําตีอ่ําบทบักรัดเสทดลองเมียวละหลู่มีรอมันกึ้มอย่าคิ้มเนี่ยกึ่งกังกินเตช่งางแจ้งกึ่งกังเลียนก็สร้างเตสร้างลมเนี่ยเนาะกึ่ง,งกังกินช่างแจ้งกึ่งกังเลียนสร้างลมนะความขอแน่นะอย่าปีจังไม้และอ่ําถูกดีกว่าสงครามคนปลตายหือกว่าเจ้าก้นตีมีตางเสเปลี่ยนอ่ําอยู่ได้กินหวานณปีใน หลัวไลมีอ้างจัดคำสานะฮะเอาเจนน้ำอาบล่างเปียนเหล่าห่ายหลงกอดดีใจเธอหลอดป่นตั้งขี่ไรนะครับตอนปันสติอย่าลืมว่ากันตุ้ยเปียต่างสิบสองปีตัวสัตว์ในในตอนต่ก้นตั้งน้ำค่ะอ่ำจะก็เหล่าก็นหนึ่งพอสังเขาเข้มแฉมหมันแมนเอาลีลีเจียงเลี้ยงเหมือนตาหันตาตัวเขาห้องขอในกับสืบเข้ามากคาเลยเปิดใจแถมอยู่ค่ะบซึ่งเฮอก็ฝากพี่น้องเขาใจกัน ะะติ๊กไลติ๊กเชฟปนอาจารย์นี่หนึ่งติย้อนขอบใจอ,อย่านํำค่ะตาเป็นแห้งเจปนอาจารย์นั่นให้สืบกว่าข้าวยาวทีลำล่องสังป้าเจอขาชุดด้วยปีต่างกลาล่ากับสืบข้ามาอะไรตีหมายฟงศูนย์หกห้าหกหกเก้าเกาสามหกสาำแทงกหนึ่งค่ะ0นูนย์หกห้าเกาเก้าเงาตุงตอนตากล้เกิด12ปีโทรศัตท์อาจารย์ได้รงไววปันเต็มเต็มทนทน,ทนยอค่ะ ลงปัญเจมดตั้งสิบสองีตัวซัเดียวเขาสังวาดตัวเหลียวไรด้วยเงาตู้หัวหนอยู่ในจึงขึ้นสิบเที้ยคมัดด้วยแทงกในเพียรในคาแลตอนต่างเงาตูงหัวหนย้อนขึ้นยาวไว้กันในก่อนค้าทบยากันแทงมือในเงาตู้หัวหนะสลาเตึ้นลีสลากาปันเมา่อวุ่นถึงโจจตาะวุ่นถึงสลาเตึ้นลีมาสุงค้า